โอเค สวัสดีครับ อยู่ในเกม สยองขวัญนะที่อยู่บนถนน ที่ไม่มีใครเลย หันหลังไม่ได้ด้วยนะเนี่ย อุ๊ย มันติด หันหลังแล้วมันติด เออ ข้อความแล้วเนี่ย อ่านไม่ออกนะ มองไม่ชัด โอเค ซอยค่อนข้างมืดเลยนะ เสียงอะไรวะ เสียงรถเหรอ แต่หันไม่ได้ สวยแล้ว ต้องเดินนะ วิ่งก็ไม่ได้อีก เดินอย่างเดียว ข้อความใหม่แล้ว อ่าน อ่านไม่ถนัดนะ มัน มันไม่ชัด อุ๊ย ดับ ใครปิดไฟวะเนี่ย สวยแล้ว เหมือนเกมนี้เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะ มันหันไม่ได้ มันติด ติดแล้ววะเนี่ย โอเค ค่อยๆเดินนะ ไฟยังไม่มาเลย โอ้ยมืด โอ้ ใครว่านั้นมีเสียงด้วย เอาแล้วไง ใครวะ มองไม่ค่อยชัดนะ เดินไปใกล้ๆได้หรือเปล่า ขอไปดูหน้าหน่อย โอ๊ย หาย หายตัว ชิบหายแล้วโดนหลอกแน่เลย มันหันไม่ได้แล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน อันนี้ต้นไม้อะไรไม่รู้ แต่เหมือนมี อาจจะเป็นเลือดก็ได้เนี่ย สีแดงๆ อะไรวะเนี่ย คืออะไร โอ้ หันไม่ได้แล้วนะ คืออะไร มันเป็นมีดนะ เหมือนจะเจอมีด โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เอ้า ใครโทรมาวะ จะรับไหมเนี่ย ใครโทรมาไม่รู้ อะไรวะเนี่ย บรรยากาศไม่มีใครเลยนะไม่มีรถไม่มีอะไรเลย ค่อนข้างจะจะน่ากลัวอยู่นะค่อนข้างน่ากลัวอยู่ เหมือน เหมือนเดิมไปที่เดิมหรือเปล่า เออ หันทำไม ไอ้ควาย ตกใจหมด จบเลยเหรอ หรือต้องเดินต่อ โอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้มันให้หันนะเมื่อกี้อะ บอกแล้วว่าต้องเจออะไรแน่นอน ก็ใช้ได้อยู่นะ ข้อความเหมือนเดิม เหมือนมีเสียง เดินตามข้างหลัง หันไม่ได้เหมือนเดิม ตกใจนะเมื่อกี้อะ ข้อความเหมือนเดิม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น ต้นไม้อะไรนะ ต้นไม้อะไรไม่รู้ ดับอีกแล้ว ลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าเนี่ย ดับทุกทางเลยกูเดินมาเนี่ย ไฟก็ยังไม่มานะ เจอเหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรติดคอไม่รู้ <laughs> หายไปแล้ว แล้วก็เจอมีดเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมเก็บหรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเค เดินเจอมีด ไม่สนใจ ตอนแรกเราเก็บนะ เราจะไม่สนใจมัน จะเดินไปเฉยๆมีคนโทรมา
I my I.
โอ้ เอาชิบหาย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อ่ะ ผมก็กดวิ่งนะเมื่อกี้แต่มันไม่วิ่ง กดแล้วเมื่อกี้อ่ะ เอาเดี๋ยวลองใหม่ดู เอาเป็นอะไรเนี่ย มันเดินเอง มันเดินเองเมื่อกี้อ่ะ โอ้ชิบหายแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย มันเดินเองเมื่อตะกี้อะ เสียงเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค ผมอยากรู้นะเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้เราอาจจะวิ่งช้าก็ได้ แต่มันกดวิ่งไม่ได้นะ เอา ชิมหาย คอมผมเป็นไรไม่รู้นะ คอมผมมันแปลกๆนะ เหมือนเดิมไปแล้ว หายเหมือนเดิม แล้วก็เจอมีดเหมือนเดิม ผมจะ จะลองเก็บดูนะ เจอมีด ไม่สนใจดีกว่า โอเคเดินต่อ โทรศัพท์
I
รับ
I.
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง ชนะหรือเปล่า game over นะ โอเคเกมนี้ก็พอแล้ว เหมือนคอม <laughs> ไม่ใช่เหมือน เอ้ยคอมคอมของผมมัน มีปัญหานะ พอแล้ว